ผู้บริหารเขารออยู่คุณลองสักประโยคไหม
นี่เมื่อกี้ครับพูดแล้วราบรื่น
ไม่เอาแค่ราบรื่นเนี่ย
นะ
in game in game เดี๋ยวรอ
เอาเหรอ
in game ก่อน
อ๋อนี่เกม
ถ้ามีจังหวะ
มันต้องมาจากใจ
มันใจ
มันต้องมาจากใจ
แฟนๆบอกยา
ถ้าเป็นเซตแบบมาถึงโอกาสแพ้น้อยมากอะไรเงี้ยมัน
แฟนๆเฮ้ยมา invade ไหม
มันดูแบบเฟกเกินไป
เขาเข้าแถวรอเลยนะมาร์กี้อย่าไปนะลูก
แล้วเขาไม่มีซีซีก็จริงแต่เขามั่วมาจนตายได้นะ
เขามาลุมมาตุ้มอยู่ที่ red buff เราก็เอาตัวเล็กซะก่อน นี่แล้ว ขึ้นไปปาจ่อๆเลย
นี่ยิมเซบอกเกมเมื่อกี้นี่ผมเป็น sup 2เกมนี้แหละผมจะเป็น carry แทนพี่โตเอง
โอ้เราเอาตากสองหลุมอีกหนึ่งครั้งแล้วโซนป้องกันพื้นที่เขาก็เป็นห่วง ไม่กล้าเดินขึ้นมาวันทีมดูกดดันจริงๆนะ
ดูแบบไม่ได้ว่าดุดันเดินสูงเหมือนตอนรอบ group stage สักเท่าไหร่ ก็จะเน้นเอาชัวร์นั่นแหละเฮ้ยแล้วมากกี้เห็นนะ
นี่เขาซ่อนพุ่มเหมือนสบตากันอยู่หรือเปล่า
เป่งออร่าใส่กัน
ได้พบสบตาก็อยู่ในพุ่ม
มันมีอะไรไหวๆอยู่ในพุ่มหญ้าตรงนั้นยังไม่โผล่มาด้วยนะ ยังไม่โผล่มาด้วยนะ
ยืนกันแบบกั้นหายใจเลยคู่บนน่ะ
ยัง อีก
ไม่ออกนมคีบ
ไง
ไม่ออก
หุ่นท้าทายไง
ไม่ออกไม่ออกนะครับผม
ละ ไอ้กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
เฮ้ยเห็นไหมโอ้โห
เฮ้ยฮุเล่ฮุเล่ฮุเล่ข้างบนนะออกมาแล้วนะเป็นหลุนๆนะแทงใส่มากกี้ก่อนครับตอนนี้แต่ว่ามากกี้ก็ไม่ได้เจ็บมาก
บอกแล้ว มองไม่เห็น ใช่ว่าทำอะไรกันไปบ้างแต่หลุนๆเลื่อนเหลือเยอะกว่าตรงนี้มาครับข้างหน้าบุคุโดดใส่มาหมูหวานต้องถอยออกมาโอลิซเนอร์เด้งแล้ว
เฮ้ยแต่ก็มีฮิวจากเต่าเอ็กอยู่ไม่จำเป็นต้องกราบ ยืนเฝ้าเลนไปก่อนเอามันพีมาข้างล่างด้วยจบที่เลสรอที่มังกร เอาละเอามันพีนะ รอคืนวันเพ็ญ
อ้อมอยู่อ้อมอยู่อ้อมอยู่ข้างหลังมาแล้วน่ะตรงข้างพุ่มมาแล้วรู้ตัวหรือยังเอาคิมันเซออกมาให้เห็นตัวก่อนหนึ่ง
รอก็รอก่อนมาคนเดียวมา
โยนไปอีกหนึ่งเป๊ะ ต่อเลือดไปก่อนแต่ไม่มีใครเจ็บขนาดนั้นครับ
เฮ้ยแต่คู ยังไม่เวล4นะ
เราก็ออกมาคุมที่ object ฮะ
นี่เขาไม่เสี่ยงนะเขาไม่ยื้ออะไรด้วยเลยนะ
ใช่ครับ เขาดูจะไม่ค่อย อยากเสี่ยงอะไรกับเราสักเท่าไหร่
ใช่นะเป็นผลดีกับเรามาก นะครับพอเขาไม่เสี่ยงเสร็จปุ๊บเนี่ย Bacon Time เป็นทีมที่ ถ้าไม่ได้โดนจนมึนอ่ะ ก็มักจะ comeback มาเสมอ เฮ้ยนี่ยิงไปแล้วยิงไปแล้วกาลียิง ulti แล้วด้วยและกันล่างยังไง
แล้วข้างบนเขาก็ล้ำเล่นกันอยู่2คนในจอยเลยต้องเสีย flicker ไปแล้วด้วยครับหลุนๆมาร์กี้ยังม
อุ้ย
ี
ชงเชงชงเชง เฮ้ยกระโดดเล่น
เอ้ยแล้วโอ้โหต้องออกมาก่อนครับหมูหวานเรียก trade ได้เพราะว่ามีฮิวนะก็กล้าที่จะเล่นนะครับ
นี่และฮิวใหญ่ไปแล้วนะครับ ulti ไปแล้วแต่ยังไม่ได้ heal spell นะตัวของเต่าเอ็กยังมีก๊อก2อยู่
จริงแต่ข้างๆมีเอ็นเคนะ
เขาจะเอา
ดูหรือเปล่าโดดเหยียบมาโอ้โหหลบอย่างไวแล้วทอดขึ้นไปคุเจ็บหนักข้างหลังมาหรือเปล่าคิมบอกอยู่ไกลไปหน่อยพี่
มาแต่ไม่ใช่เรากาลีเข้ามา
แต่ เขามีก็มาเหมือนกันวิ่งเห็นกันมาครับกีรันเซต้องคุมแม่น้ำไปก่อน
โอ้แล้วกาลีหยิบมาเป็น Secret Position นะ ไม่ได้เป็นแบบพวกแบบโอ้โหเรียกกิมเตออกมาน่ากลัวมาก
อุ้ยแล้ว ต้องหนีมาแล้วเอสเรียลเพาเขายิงมา
บีบมาให้เข้าเลนช้าครับแล้ว
ครับ
เดินผ่านตรงกลางดีไม่มีใครดัก โอ้ว้าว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 
ต้อง เล่นกันไปก่อนตรงนี้ในช่วงต้นคุมให้ได้แล้วเรามีฮิวแล้วเขา แหมก็เอากาลีมารับนี่เราก็เจาะยากเหมือนกันนะข้างล่างแต่ตรงนี้เราเปิดที่ดาร์คเซเยอร์ก่อนครับ
เขามา เขาเหมือนอยากจะย้ำตรงนี้แหละ
อีกสักครั้งให้เธอฟังฉัน
นะครับให้เธอลงไปนอนได้ไหม
เฮ้ยหลุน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  มาไหมเอาวันพี จิมเลสแต่เอ๊ะแปลกๆอุ้ยพุ่งเข้าไปมีหลุนหลุนอยู่เอสเรียลเผามา
ต่อตัวต่อตัวโอ
เกิดการปะทะกระโดดโอ้ยติดกำแพงครับเอาวันพีออกมาแล้วเป็น
้
first blood ของคูคูที่ได้ไปเขาบีบมาเร็วกินเซขายอยู่ปาเข้าไปปาเข้าไปปาเข้าไปปาได้เท่านี้แหละ
นะ
เอ้ยแล้วข้างบน
พาแบบไม่หยุดอะไรข้างบน
มากี้แต่ข้างล่างเราก็เล่นเหมือนกันไกลกันไกล tower แล้วจอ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 แล้วยัดมาเขากดแข็ง แล้วเขากิ้งขึ้นหน้าทอดคืนเหมือนกันแล้วได้ครับโพลิสมเนอร์หมูหวานโดนแล้วคุคุมาไล่อยู่ตรงนี้พยายามที่จะฮิวช่วยแล้วเขาเอสเลียเผาต้องวิ่งแล้วต้องบังให้หน่อยบังให้หน่อยแล้วทำ
เฮ้ย ฮิวมีฮิวมี บังบัง
damage ที่สุดแล้วเรามาซ้อนเหมือนกันสำหรับคิมเซจะได้คืนหรือเปล่าจังหวะนี้เขาหลุดมาแล้วเหมือนกันครับแล้วตรงนี้ได้ด้วยครับ2สกอร์เอาคืนมาเป็น
อ้อ
double kill ของคิมเซนเซ
สังเวยหมูนะครับได้วันมา2ร่วมเชียร์ทีมไทยผ่านแฮชแท็กครับ APL 2023 กับแฮชแท็ก RV ไทยต้องแชมป์กันด้วยนะครับ
ครับ
มาจังหวะดีเลยเฮ้ย NK
มาเจอหน้าผลักเขาโดดเหยียบ
กระโดดใส่ โดนนะโดนโยนโดนโยนโดนโยน
อ้าวเราไม่ได้มี skill เคลียร์ต้องยืนเคลียร์แล้วโยนโยนโยน
โดนโยน โยนอายอาย
โยนยืนแทนเมียนติไหมโยนดักหน้าเรียบร้อย ultimate เลย
อายไหมล่ะนะฮะเอมเบอร์ไปด้วยโอ้โหดวงตาเห็นธรรมนะฮะ
ครับ
ทำอะไรก็ไม่รู้แต่ตอนนี้มาอยู่ที่ป้อมด้านล่างต่อ
tower ก่อน
มาไม่หยุดเลยครับนะถามว่าบันเหรอ Bacon Time เนี่ยนะฮะ
ครับ
โอ้และจังหวะที่หมูหวาน <laughs> ชอบความรักเพื่อนกันมาก บังให้บังให้ไม่ไหวแล้วพี่บังไม่ไหวเก็บก่อนเลยนะ
ผมสู้เลยแล้วเก็บแล้วเอาดิ
แต่ตอนนี้นี่ Bacon Time นำอย่างเห็นได้ชัดครับจากที่จะดูเหมือนแย่ๆตอนที่อามันพีกระโดดไปกำแพงแตกนะ
ครับ
โอ้
เดี๋ยวเผายิงมาก่อน
เนี่ยคุณไปดู
แล้วเขามาลามอะไรอยู่ตรงนี้หลุนหลุนรุ่นลำถวายละเจอหมูหวานรุ่นลำคืนบ้างเอาดิโอ้โหลำมาลำกลับไปโกง
โอ้โห Dancing Return of หมูหวาน
โอ้ Return of the Dance
ไปดิมาลำมาลำกลับ
โอ้ลำอยู่ดีมีคนม้วนต้วนกลับมาด้วยเลย
โอ้โห Dance come dance back ไง
สุดยอด
แลมมาลำกลับ
<laughs> สุดยอด
โอ้ตอนนี้เข้าสู่ช่วง6นาทีและเห็นได้ชัดเลยว่าการที่เขาไม่มีตัวเซตและเกี่ยวเราเนี่ยนะครับเขาตามเก็บยากมากนะ
ครับ
เขาใช้แบบ landing อ่ะไม่ใช่เขาใช้ area เป็นเอเคอร์กว่าจะฆ่าเราได้สักตัว
ฮะ นี่ตรงนี้นี่แมปเปิดกว้างเงินเรานำ 3,000 สกอร์นำ 4-2
แล้วพอไปไล่มากกี้ด้านขวาก็โดนขยี้
เราได้
ป้อมแตกไปแล้วเอ้า
tower tier 2 อ้าวเรดิโอล้มไปแล้ว
หายไปอีกหนึ่ง
เบะเอ้ยข้างหลังอ้อมมาจะเอาหรือเปล่าทาร่าโดดหนีไปแล้ว
เอ้ยจะทะลุเอ้ยคุยกันดีๆ
โอ้โหแทงป้อมให้เดินเลย
มีฮิวมีฮิว มีฮิวสยิวกิ้ว
เนี่ยดันสูงแล้วครับกดดันคลิป สายโดดไหมโดดไหมไม่โดด NK บอกโดดเดี๋ยววูบ
ใช่มันไม่มีตัวเซตอะไรเลย นี่แค่เคลียร์คลิปก็ต้องเสียซิลเลตโฟกัสแล้ว
เราเล่นอย่างต่อเนื่องได้เพราะเรามีเฮเลนฮิลนะเรียก trade เล่นฮิลเรียก
ครับผม
trade เล่นฮิลแล้วคุมพื้นที่ได้เขาออกมากันไม่ได้ครับได้ tower กลางอีกหนึ่ง tower
โหแล้ว
เอซิลเพายิงมายืนรับเลยต่อเอ็กโอ้โห
เอ้ยไม่
เจ็บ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 
ไม่เป็นไรครับเจ็บแต่ไม่ถึงตาย
โม
ขอแค่ไม่ถึงตายพอ
มากินได้ตัดเลือดแล้ว
โอ้โหดูการโยน
พยายามเคลียร์ wave creep แล้วคุม map เอาไว้ครับ
ผมว่าต้องมีช็อตมากี้ผักห้า
ผักห้าเลยเหรอ
เขายืนกันเป็นก้อนอ่ะผักสี่ก็ได้
อ่ะสี่ก็ได้สี่
ผักสี่มีเกี๊ยวไป ผักสี่มีเกี๊ยวลำจบอ่ะเนี่ยคอมโบชัดเจน
หมูหวานลำนะไม่เอาฟอร์เรนนะ
ถ้าเขาเข้ามามั่วแล้วก็มีฮิวสวนกัน อย่างที่เห็นเลยหลายไฟ
เคลียร์ไปก่อน เขายิงเคลียร์ไปก่อน
ยังไม่ได้เห็นมากี้ผักสวยๆนะแต่ว่าวันทีมก็นั่นแหละเขาก็ต้องแพ็กเกจในการที่จะช่วย wave clear แต่ละ wave
ครับ
ไปคนเดียวไม่ได้นะครับ ไปคนเดียวมันเสี่ยงเหลือเกิน มีการผ่อนเกมบ้างครับ Bacon Time
คุมพื้นที่นะตอนนี้ได้คุมแล้วเลยแทบจะไม่โดนแตะ tower เลยนะครับ เขาต้องอดทนแล้วครับวันทีมไม่น่าจะเปิดปะทะอะไรได้ครับ
ใช่ครับ ถึงท้ายเกม ซึ่งถึงท้ายเกมก็เราก็จะมีไฮยาเตะไว้คอย late ด้วยเซลฟิสครับไว้คอยกดดัน
แต่เราไม่ได้มีจังหวะพายตีบ้านได้ง่ายนักต้องค่อยๆเล่นเหมือนกันนะครับเพราะเขามีตัวกันบ้านที่ดีอย่างกาลีด้วยนะฮะเขาพยายามที่จะดึง
ถูกต้อง ใช่
late พาไวโอเลตไปเล่นท้ายๆกับฟอเรนติโนให้ได้นะ
นั่นแหละแต่ยิ่งเขารอเขาก็ยิ่งเสี่ยงมากขึ้นเหมือนกัน
ครับ
เพราะว่าถ้ากาลีเนี่ย ใช้ติดไปแล้วคือมันกันได้เลนเดียว
ครับ
นะครับอันนี้คือข้อเสียหลักๆเลยถ้าอยู่ในสถานอะไรนะ NK จะวูบแล้วน่ะ
เอ้ยแล้วมาร์กี้ใส่ก่อนแล้วข้างหลังมาแล้วพี่โดดเหยียบเดี๋ยวรอไม่โดนแต่พุ่งใส่ได้ NK มาแล้วอ้าวอยู่ข้างในคนเดียวฟิกเกอร์ข้ามกำแพงวิ่งเลี้ยวเลี้ยวแต่นั่นไม่ใช่บ้านฟิกเกอร์ตามมากดแข็งใส่คิมเบนเซบอกเดี๋ยวเก็บงานให้ค่อยๆนั่นแน่
แน่จะ
ดึงเชิงไม่ให้กลับหรอกนั่นแน่
แน่
ได้มาแล้วหลุนหลุนล่วงไปแล้วตรงนี้หมูหวานท้อใส่คู่คู่บอกเจ็บจัดๆต้องลั่น ulti แล้ววิ่งนี่ครับข้างบนมาแล้วรถหนึ่งคัน
อากาศมันร้อนเนี่ยละลายเลย
ปึ้งปังปึ้งปังได้นิดนึงก็เอาครับ
เอาแล้วได้ตีบ้าแล้ว
ตีไปนิดนึง แต่ได้ tower ไหม
ตายไหมข้างใน แต่ยังไม่ได้ไปตี Dark Slayer เพื่อช่วยดันนะ
คนเยอะกว่านะเขาอีก7วิตีสัก
เขา
wave หนึ่งตรงนี้ยังพอได้เล่นๆอยู่แล้วโซนไปแล้วโดดเข้าไปเหยียบแล้วฟอร์เบิร์บมาแล้วกดแข็งหลบจังหวะนี้แล้วเข้าไปรับฮิวให้เอาออกมาได้ด้วยครับผมแล้วจอดไปจังหวะนี้ได้สุคิปเลนบนมาแล้วไปต่อหรือเปล่ามาร์กี้
อุ้ย
ยังรับกันได้ดีครับ Bacon Time
ยังอยู่กันครบครับแล้วมันกลาง
เอากลางด้วยเหรอหมูหวานโดดหลบมาตรงนี้เขาเหยียบแต่เขาต้องรีบกลับบ้านเพราะเขาจะตายเหมือนกันสำหรับ NK
เขาโดด3ครับแต่เรายังมีฮิวนะครับแล้วก็ตั้งหลักกลับมา ถ้าเอาชัวร์ก็ไปตีครับ Dark Slayer เพื่อที่จะลดภาระของเต่าเอ็กกับตัวของมาร์กี้นะครับรวมถึงอัมมันพีด้วยที่พยายามต้องไปเปิดเพราะว่าไม่มีใครเป็น frontline แนวหน้าให้
ครับ อิมเซ
เอาชัวร์นะ
อิกกี้โยนไปหนึ่งนัดโอ้โหอย่างแรงคือไวโอเลตไม่มีกันเวทเลยนะครับ
ครับผม
คือบางทีโดน2ลูกบอลไปเต็มๆเนี่ยคนเดียวเนี่ยท้ายๆนี่วูบได้นะ
ยังมี 75% น่ะถ้าการเวทยังไม่ขึ้นและตอนนี้มันต้องขึ้นของ damage เพราะเพื่อนน่ะ เข้าไปปุ๊บเนี่ยมันต้องแบบรีบเคลียร์ออกมาให้ไว
ครับ
ไปยืนนานไม่ได้คือเข้าไปหม่ง creep แบบมันเคลียร์ creep ได้ก็จริงแต่ตัวมันจะวูบทุกทีเลยโดยเฉพาะ NK ตอนนี้หม่งคนไม่ได้นะฮะ หม่งคนปุ๊บนี่ป้อมจะแตกเอา
ครับ
เหลือแค่เดินไปนะครับประคองเกมเรื่อยๆนะครับ เอาละ ตัวข้างล่าง ถ้าวันทีมนะครับถึงหน้าบ้านปุ๊บเนี่ยยังเคลียร์ Dark Slayer ได้ไม่ถึงครึ่งหลอด โอกาสแพ้น้อยมากเลยครับ Bacon Time
โอ้นำเงินนำ 6,000 สกอร์8-2 ป้อมยังไม่เสีย ไม่มีอะไรเหมาะเจาะไปวันนี้แล้ว
ครับผมเนี่ยแล้วดูดิ
โอกาสแพ้น้อยมากผมต้านพลังมันอยู่ข้างๆได้แล้วตรงนี้โยนต่อเลือดไปก่อน 40% แล้วโดดได้บอลเบิร์ดไปครับสำหรับทางด้านของเซลฟิส แล้วทรอสไป1ที
ครับ
เรดิโอยิงได้แค่23 25 นัด แล้วเรากดดันได้2ทางแล้วข้างล่างวิ่งอยู่ครับไอตัวม่วงๆแต่เล่นแล้วเหยียบไปตรงนี้เราหายไปเลยครับเรดิโอเอาพีออกได้แล้วลำเต็มลำถวายใส่ไปโดยหมูหวานแล้วทรอสจ่อๆใส่คู่ไล่ไข่ติ้งแบบนี้ล้มไม่ล้มแต่ข้างหลังเขาออกมาลำเหมือนกันครับหลุน
ล้ำ
ลำอยู่ลำแล้วไม่ไหวครับลงไปนอนดีกว่าได้3ทางไหลมามีตัวของอินฟินิตเหลือคู่คนเดียวกันยังไงดีล่ะครับขึ้นไปจ่อไม่ให้ออกจากบ้านแล้ว
หวาน รัว
กดดันไว้แล้วรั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 วตีบ้านไหมลูกเรียบร้อยครับจบเกมฮะ 2-0 ครับ Bacon Time เอาชนะไปได้ครับ